やったーやったーこんにちは皆さん簡単な日本語หรือ Easy Japanese by พี่มิกวันนี้นะครับ วันนี้เราจะมานับเลขในส่วนของ1ถึง99 ในคลิปเดียว เอาเป็นว่าไปนับกันเลยแล้วกันครับไป勉強しましょうเรามาเริ่มเรียนกันเลยแล้วกันนะครับผมจากสังเกตเห็นจากในตารางนะครับ ในตารางเนี่ยจะมีตารางตัวเลขทั้งหมดนะครับ1ถึง10 100 1,000 และ 10,000 นะครับนั่นคือ1ถึง 10,000 เลย แต่วันนี้เราจะมาเรียนในส่วนของ1ถึง10 กันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวพี่มิกจะเริ่มนับให้ฟังกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ เริ่มจากตัวเลข1อิจิอิจิ2 にに3 3 3 4 4 4 5 5 5 6 6 6 7 7 7 8 8 8 9 9 9และ10 10 10ส่วนตัวเลข9 Q เหมือนต่อแถวเรียงคิวนะครับ ส่วนตัวเลข10 10ออกเสียงเหมือนจอจานนะครับ 10 ก่อนอื่นนะครับเราจะมาแบ่ง part กันก่อน เดี๋ยวพี่มิกจะแบ่ง part เป็นตัว1ถึง5ก่อนนะครับ1ถึง5ไปกันเลยแล้วกันครับ1อิจิอิจิ2 にに3 3 3 4 4 4 5 5 5เราจะไปกันอีกหนึ่งครั้งโมอิจิโดโมอิจิโดจะเร็วขึ้นนะครับอิจินิ3 4 5もう一度もう一度อีกหนึ่งครั้งนะครับ เร็วขึ้น 1 2 3 4 5
Okay.
โอเค หวังว่าทุกคนคงจะจำได้อิจิถึงโกนะครับอิจิからโกมาเดอิจิからโกมาเดเราจะไปกันแบบ challenge ด้วยการกลับจาก 5 ถึง 1 5 ถึง 1 พร้อมแล้วไป 5 4 3 2 1กลับมาตามปกติครับ1ถึง5 1から5まで1から5まで1 2 3 4 5โอเค 5 ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะไปต่อกันที่หมายเลข6ถึง10นะครับ6ถึง10ไปกันครับ6 6 6 7 7 7 8 8ใครนึกภาพตัวเลขไม่ออกฮัจินั่นก็คือหมายเลข8ตัวลูกชิ้นที่เรากินไปฮัจิบังราเมงนั่นเองนะครับผมคือฮัจิฮัจิ9 Q Q ต่อแถวเข้าคิว คิวนะครับมี9คน Q Q 10ครับ J J โอเค
Okay.
จำได้กันหรือยังเอ่ยหมายเลข6ครับ6 6 7 7 7 8ครับ8 8 9ครับ Q Q 10ครับ J J นี้เราจะไวขึ้นนะครับจากเลข6ถึงเลข10นะครับ6から10まで6から10まで6 7 8 9 10โอเคไวขึ้นนะครับ6 6 7 7 8 8 9 9 10 10จำกันได้หรือยังเอ่ย อีกหนึ่งรอบนะครับ6ครับ โลกุ7ครับ นานะ8ครับ ฮัจิ9ครับ คิว10ครับ จู ถ้าจำกันได้แล้วเรามา challenge นะครับด้วยการ เดี๋ยวพี่มิกจะบอกในส่วนของตัวเลขต่างๆให้ทุกคนพูดตามนะครับ6ครับ เงียบกันหมดเลย โลกุ3ครับ ถูกต้อง ซัง ซัง1ครับ อิจิ อิจิ10ครับ จู จู5ครับ โก โกถูกต้องครับ7ครับ นานะ นานะ8ครับไปกินอะไรเอ่ยบะหมี่บะหมี่ลาเมงต้องไปที่ฮัจิบังราเมงฮัจินะครับฮัจิ โอเคคิดว่าทุกคนคงจะได้แล้วนะครับทีนี้เราจะมานับตั้งแต่1ถึง10รวมกันเลยแล้วกันนะครับ อิจิ นิ ซัง ยง โก โรกุ นานะ ฮัจิ คิว จูโอเค1ถึง10ได้เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราจะมาอธิบายในส่วนของการนับตัวเลข11 12 13 14 15ลองกันดูในส่วนของภาษาไทยนะครับจะพูดว่า11 12นั่นก็คือในส่วนของภาษาญี่ปุ่น จะตั้งที่10ไว้ก่อนนะครับ10บวก1นั่นก็คือจะพูด10ก่อนคือจู1คือ อิจิ จูอิจิ โอเค12ก็จูนี่ไล่กันเลยนะครับ13จูซัง14จูยอน15จูโก16จูโรกุ17จูนานะ18จูฮัจิ19จูคิว20 20ใครรู้บ้างให้20นั่นก็คือการตั้งเลข2ก่อนแล้วบวกเลข10เข้าไปนะครับซึ่งมันจะไม่เหมือนทางภาษาไทยภาษาไทยจะพูดว่า20มันจะแปลกออกมาใช่ไหมครับแต่ภาษาญี่ปุ่นนี่ก็คือการตั้ง เลข2แล้วบวก10นิจูถูกต้องครับนิจู30ใครรู้บ้างเอ่ย30 30ก็เหมือนกับการใช้20นั่นเองนะครับนั่นก็คือการใช้3บวก10 30 30ต่อ40เลยครับยอนจู50โกจู60โลกุจู70นานะจู80ฮัจิจู90คิวจู99เหรอครับ คิวจูคิวครับถูกต้องคิวจูคิว วิธีการดังนั้นถ้าคุณเข้าใจในส่วนของการวางโครงสร้างในการนับของตัวเลขภาษาญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณก็จะเข้าใจว่าวิธีการนับเลขที่มันมากขึ้นมันจะทำยังไง ยกตัวอย่างเช่น หมายเลข 68 นะครับ เลข 6 เลข 10 เลข 8 เอามารวมกันนั่นเองนะครับ นั่นก็คือเวลาเราจะนับก็คือ 68 68 ต่อกันอีกสัก 5 หมายเลขแล้วกันนะครับ หมายเลข 15 15 15หมายเลข 44 44 44หมายเลข 81 81 81หมายเลข 23 23 23หมายเลข 67 67 67
왜들 그리 다운돼 있어? 뭐가 문제야? Say something.
ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้กันด้วยนะครับ เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมหรือว่าคอมเมนต์แนะนำติชมกันมาได้นะครับผมวันนี้พี่มิกลาไปแล้วนะครับ เจอกันในคลิปหน้าในการนับเลขตั้งแต่ 100 ขึ้นไปนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
아무렇게나.